ครับคือตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ ผมไปพบมา3หมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะเพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อเป็นเบาหวานค่ะ
เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาก็สบายแล้ว
อืมคือดีขึ้นแล้วค่ะ
นะ ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินห้างได้แล้ว
อืมสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
สบายใจนะครับ ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ย มันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับ มาลองดูได้เลย